อะไรครับอะไร
จอดตรงนี้ได้ครับผม
ได้ได้ได้
เอาถุงมาให้ไหลยังเนี่ย
ได้ได้อยู่ได้อยู่
ไหลอยู่ใช่ไหมคะเอาขวดมาให้เผื่อจะได้ใส่น้ำ
อะไรมาให้ฮะ ดีเลยดีเลย
อ่าอี
ได้ได้ได้
เอ็มไง
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมาก
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดี ได้ขอบคุณมาก
ขวด เข้าอยู่อยู่ในกล่อง
แต่จะตั้งใจถ่ายแต่ว่าเตรียมเตรียมไว้แล้วเตรียมไว้สองที่วันนี้เตรียมสองที่
ตั้งใจถ่าย เหรออันนี้ข้าวกล้องจากศรีสะเกษนะพี่จักร
โอ้
อันนี้ข้าวกล้อง
นี่บ้านอยู่ศรีสะเกษเหรอ
ไม่ใช่ อันนี้หัวหน้าเขาเอามาให้
อืม
อันนี้หนูอยู่ร้อยเอ็ด อันนี้ข้าว ข้าวร้อยเอ็ด น้องส่งจาก ส่งเคอรี่มาให้
อันนี้คือข้าวที่ศรีสะเกษ
ใช่ อันนี้ข้าวร้อยเอ็ด
นี่ข้าวร้อยเอ็ดคุณครูพรพัฒน์เอามาให้ดักแด้ กลัวไม่มีอะไรกิน
โควิดต้องแบ่งกันกิน
เออเออโควิดแบบถูกต้องถูกต้อง
เม็ดมันอาจจะไม่สวยว่ามันเป็นลงสีต่างจังหวัดมันเป็นลงสีเล็กนะคะ
เออไม่เป็นไร ผมกินข้าว
ค่ะ
ผมกินได้หลายอย่างฮะยกเว้นของบูดกับของเหม็น นี่อันนี้ผมก็มีให้อยู่แต่ว่าผมมาตามศรัทธานะมันเป็นมันเป็นกระดาษนะแล้วก็เป็นน้ำตาลไม่รู้กินน้ำตาลกันป่ะ ต้องเอาไปต้องเอาไปผมให้แล้วผมอยู่ในรถเนี่ย
ขอบคุณค่ะ อุ้ยน้ำตาล
เป็นกระดาษที่เขาให้ผมมา
น้ำตาลกินนี่หนูเป็นคนกินหวาน
เออ นี่ ผ้าเนี่ยเขาให้ผมมาเยอะเลย
เหรอฮะ
คนแบบนี้ผมแบบครูครูพืรพัฒน์เนี่ยมาให้ผมผมว่าเก็บแจก
อ ม ค่ะ
เอาไปบ้านม้วนหนึ่งแล้วไว้ในรถนี่ รักใครชอบใครก็แจกอันนี้ครูพรพัฒน์เอาของมาให้เป็นประจำเลยขอบคุณครับแล้ววันนี้งานหยุดฮะ
อ๋อ หยุดค่ะธนัทหยุดธนัท
พี่พนัทใช่ไหม
ค่ะพี่ธนัทหยุด
หยุดครับผม
พี่พนัทนะ
ครับ
ธนัทค่ะ
เออชื่อพี่พนัทครูแก้ว แฟนคลับตับแข็งเยอะวันนี้มาก็ตั้งใจถ่ายเจ้าของมาแบบแบบโบราณโบราณอ่ะ
ค่ะ
คือผมถ่ายนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะไปถ่ายรายการดักแด้เกษตรพาเพลินทางไหนวันนี้จะปลูกต้นสะเดาให้ชม
อ๋อสะเดา
เออขอบคุณขอบคุณแล้ว
ครับครับ
ค่ะ
หยุดบ้างเปล่านู้นหยุดบ้างไหม
ครับตอนนี้ผมไปวิ่งวัคซีนฉีดวัคซีน
เหรอ ทำราชการฮะ
ของของโรงงานนะครับแต่โรงงานเขาเขาพาพนักงานให้ไปฉีดทั้งหมดนะครับถ้าไม่ฉีด ถ้าอ๋ออ๋อนี่นี่นี่ไอ้เล็กทางบ้าน
อ่ารถตู้ไง
ที่ รถตู้เหรอ
รถตู้
อ่ารถตู้
อ๋อนี่คุณเล็กรถตู้
มาเยี่ยมมาเยี่ยม
เดี๋ยววันดีวันดีวันดี วันนี้เอาของไปเปล่าวันนี้เอาของไปเปล่าให้ให้ของเข้าไปครับ
อ๋อที่ให้
ให้แล้วค่ะให้พระ
อย่าอย่าว่านะจำไม่ได้ ยังยังส่งไม่หมดเลยขนส่งมันติดขัด
อ๋อ
อืม
ครับ
อันนี้เล็กที่มีมีสัญลักษณ์เป็นรถตู้อะ
อ่ารถตู้มีมีมี
อ่า
พี่พี่พี่บอกว่าขอเป็นภาษาไทยหน่อย
อะไรนะ
ขอเป็นภาษาไทยหน่อย
<laughs> บอกหมดนะผมว่าซื่อๆอย่างนี้แหละมันไม่ได้เรียน
เออ
เออ
โอเคโอเค
เอาโอเคครับ
อ่าขอบคุณขอบคุณมาก
ครับครับสวัสดีครับครับ
สวัสดี
ที่ดังเนี้ยที่ทำน้ำเมื่อวานอยู่ไหนหมักอยู่ไหนเอาไปเก็บแล้วเหรอ
อ๋อทำน้ำเมื่อวานนี่เหรอฮะเดี๋ยวแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะ
ที่ว่าใส่เปลือกไข่อ่ะอยากดู
เออ นี่ฮะอยู่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ วันนี้เอาแค่นี้กันเดี๋ยวจะไลฟ์ไปให้โอเคครับขอบคุณคุณครูพรพัฒน์นะฮะแล้วก็ พี่เขา วันนี้พวกไปเยี่ยมรายการเยอะตอนเช้าครับดักแด้เกษตรพาเพลินดักแด้เชิญยิ้มไปก่อนครับสวัสดีครับ